เส้นทางไปท่งนา ไปอีกเส้นหนึ่ง ช่วงนี้ถือว่าเป็นคลิปถอนกล้า <laughs> เอ้ย ไม่ใช่ถอนกล้า ถอนหญ้า ระหว่างเส้นทางไปนากับว่าลุงตาเนี่ย อันนี้งัวลุงตาดิพี่น้อง ลุงตา ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเบิดมื้อเลยมื้อนี้ เส้นทางไปนาบ่าวเพชร มาฮอดท่งนาแล้วพี่น้อง มาฮอดท่งนาแล้ว อุปกรณ์มาเพียบเลยนี่ นี่คือถุงมือ <laughs> เมื่อวานมาถอนหญ้าบ่ใส่ถุงมือ มือแดงเบิดเนี่ย เจ็บมือเบิดพี่น้อง มาฮอดหม่องพักแล้วพี่น้อง แต่ว่ามันเถียงนาบ่าวเพชรดอก แต่ว่าเพิ่นอยู่ติดขอบนาไอ้บ่าวเพชรเนาะ ก็เลยสิมาพักหม่องนี้ เพราะว่าเขาไปนอนเล่นอยู่เถียงนาเจ้าของบ่ได้ ย้านต่อ เบิ่งไฮ่นี่ แปลงนี่ ไฮ่นี่มัน ยามแล้ง ยามแบบนั้น มันสิมาขอนอยู่นี่ ปลาสิมาขอนอยู่นี่แหละพี่น้อง ไฮ่นี่แหละ เพราะน้ำสิขัง แล้วเป็นน้ำ เป็นไฮ่ที่แบบว่า น้ำแห้งหลังหมู่น่ะแหม ปลาก็สิมาขอนอยู่นี่ แต่ก็บ่หลายดอก ก็พอได้ม่วนๆ อยู่น่ะแหม ดูบรรยากาศดีดี บรรยากาศดีครับ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาผู้เดียว มาหาหม่องนี้แหละ หม่องหญ้าหลายๆ เมื่อวานนี่ คลิปถอน คลิปหลกหญ้า คลิปหลกหญ้า นี่แหละ พามาเบิ่งบรรยากาศ แต่บ่ได้หลกกล้าให้เบิ่งดอกพี่น้อง <laughs> มาเบิ่งบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา ฟังเสียงนกเสียงกา งามเติบอยู่เด้ นาส่ำนี้ก็ได้ สิหาหลกแบบนี้ล่ะ หลกหญ้า หาหญ้าหลกแบบนี้ล่ะ โอ้ย โอ้ย หญ้าเป็นเครือเลยแหม ดูดิ หญ้ามันเป็นเครือเลย เหง้ามันอยู่ไสล่ะนี่ ต้องเหง้ามันออก โอ้ มึงนะ โอเค เป็นเครือเลยบัดนี้ ลงน้ำลงท่าไปเลยบัดนี้ ย่ำมุ่นเบิด บ่าวเพชรก็ได้ โอเค สำหรับคลิปนี้ พามาเอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เนาะ โอเค เจอกันคลิปต่อไปครับ ฝนตกแล้วน้ำล้นคันแทนาพี่น้อง เป็นตามีปลาบ่เนาะ เนาะนะ มีอยู่หรอว่ามันนี่บ่มาให้เฮาเห็นซื่อๆ นี่แหละ <laughs> เดี๋ยว พวกเพิ่น ข้าวหลวงก็ได้ หลังฝนตก โอ้ยเนาะ โอเค คลิปนี้ มาเบิ่งทุ่งนาอีกแล้วพี่น้อง